อันนี้ดอกกระเจียวใช่ไหมครับ กินได้หรอ ลองชิมก่อนนะ หอมมากกินได้ 안녕สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอปป้าพามากินน้ำพริกปลาทูกับผักนึ่งเยอะๆมากินกันเลยทุกคน ตัดข้าวเหนียวก่อน โอ้ อันนี้ ดูนี่ทุกคนน้ำพริกปลาทู คนอีสานเรียกว่าป่นปลาทู ลองชิมน้ำพริกปลาทู ข้าวเหนียวจิ้มจิ้ม หอมปลามากอร่อย ผักนี้กระเจี๊ยบ กินได้ทั้งหมดเลย ว้าถั่วลันเตาปกติกินถั่วลันเตาอ่ะหวานมาก หวานมากอร่อย ผักกะหลัง เมื่อโอปป้าเด็กๆชอบกินผักนี้นะ มาอร่อย อร่อยดีมาก โอปป้าชอบกินผักสดแต่ผักนึ่งผักต้มแบบนี้ก็มาอร่อยนะ ข้าวเหนียวกับ น้ำพริกปลาทู อร่อยมาก เข้ากันมาก แล้วก็ มาราคิโนะ นุ่มมาก โอ้แต่มีรสชาติขมด้วย อร่อยนะ แล้วก็อันนี้อะไรนะ อันนี้อะไรนะผักเชาไม่ใช่อันนี้ ผักชีเรา ใช่ใช่ผักชีเรา ผักชีเราจำด้วย แล้วก็แกงหมู แกงหมูหอมมาก แล้วก็มีไข่ต้มด้วย ชิดนิ่งหน่อย ว้า โอ้มาไข่ต้มสวยนะต้มสวยมาก ชอบ อร่อยมาก เราก็ตำด้วย ผักกาด มะเขือต้ม โอ้น้ำพริกปลาทู อันนี้มีเสน่ห์มาก ไข่ต้มกินด้วยได้ไหมครับ กินแบบนี้ กินได้ ว้าว น่ากินมากเลย สุดยอด สุดยอดสุดยอดแล้วก็วันนี้มีเนมด้วยนะ เนมเล็กเล็กเล็ก กินง่ายมาก เปรี้ยวเผ็ด เวลาโอปากินน้ำพริก กินข้าวได้เยอะมาก เหมือนกับเมมบอกค่ะ กินมือโอปามาก แล้วก็ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวก็กิน ด้วยนะ อุ้ย ว้าว น่ากินมาก ข้าวเปล่าปะไปเลย ผักกะหลัง ผักกาด แล้วก็ผักชีลาว แล้วก็ น้ำพริกปลาทู นิดหน่อย แคบหมู วันนี้โอปาใส่เสื้อหมอหอม เมื่อกี้โอปาไปที่ ภาคเหนือไปเที่ยวภาคเหนือ จังหวัดแพร่ โอปาเจอเสื้อนี้แล้ว มันสวยสวย เราก็ใส่สบายนะ โอปป้าอยากได้เสื้อภาคอีสานด้วย ว้า เนมนะ มีพริกเล็กๆ ทำไมเนมกินกับพริกมันอร่อยอยู่ ทำไมเนมกินกับพริกด้วยมันอร่อยกว่า กินได้หมดเลย โอปป้ายิ้มเร็วนะครับทุกคน กินน้ำพริกปลาทูกับผักหนึ่งด้วย มันเข้ากันเข้ากันแล้วก็อร่อยด้วยนะ ใครอยากกินเหมือนโอปป้าไปกินกันนะครับทุกคนอร่อยบอ